สวัสดีค่ะเจ้าหญิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ง
ชุดสวยมาก
คุณ
เอาละเอาเลย
ชุดสวยมาก
กำไรเขากับรองเท้าเออ
มาห้า
คำถามแรกคือ
ครบรอบ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครบรอบ เจ็ดสิบแปดปีเซ็นทรัล
เจ็ดสิบแปดปี
ค่ะ ก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานของ Central วันนี้ นั่นก็คืองาน Central เจ็ดสิบแปด Anniversary สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่เซ็นทรัลชิดลม
อืม อืมเรียกว่า
อืม
ความพิเศษของวันนี้มีอะไรบ้าง
เออความพิเศษเหรอ จริงๆเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยเขามีจัดดอกไม้ทุกชั้นเลย แล้วแต่ละชั้นเนี่ยก็มีเหมือนธีมที่ต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนตัวแทนความรักที่มีให้ลูกค้าที่มีมาตลอด
อ่า
เจ็ดสิบแปด ปี
เออ
อืม
แสดง
อย่างเรา
เรียกว่า
ว่าถ้าเกิดใครมานี่มาถ่ายกับเทศกาลดอกไม้ที่นี่ได้เลยใช่ไหม
อย่างเรา อืม
ใช่เลยค่ะ
อืม
เออ
ชุดวันนี้น้องออมก็เลยเป็น
ธีมดอกไม้
floral มาก
ฟอรอลมาก
วันนี้ชุดจากอาสาวะนะคะ
อ่
เออ
อ่า
อ่ะโชว์ห
า
เห็น
น่อ
เออ
ไหมล่ะ
ยโชว์หน่อยเออ
แต่ว่าเลยมา
เห็นไหมล่ะ
เออ
คือมันก็แบบว่าธีมตรงธีมเวอร์
ใช่ไหมน่ารักเนาะอืม
เออ สดใสเลยเหมาะกับเรามาก
อืม
อืม
อ่ะอวยพรหน่อยค่ะอวยพร
เอา
อวยพร
หน่อยค่ะ
ไว้พร
หน่อย
เจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ในงานเจ็ดสิบแปดปีแหละ
อืม
อืม ก็ขอให้เซ็นทรัลนะคะ อยู่เคียงคู่ลูกค้าทุกๆท่านแบบนี้ตลอดไป สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยค่ะ
อืม อ่ะ photobook ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่า
ล่าสุด photobook ป่ะของเราเล่มแรกไหมหรือว่าไง มีปะใช่ไหม
ใช่
ใช่สิ
ใช่ เป็น
<laughs> คุณทำให้เราไม่ส
มี stun นิดนึง
ไม่มั่นใจด้วยเลย
เออมีแบบ
คือเป็นเป็น photobook เดี่ยวเล่ม
มีช็อต feel
<laughs> อ่
แรกดีกว่าค่ะ
เอ
ใช่ก่อนหน้า
า
อ
นี้ก็เคยมีกับเจเจอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่าฮะเดี๋ยวครั้งแรกเป็นไงบ้าง photobook เล่มนี้เลย
ก็โอเคนะคะ มีหลายลุคหลายสไตล์ก็ถ่ายกันทั้งวันเลยวันนั้นมี คิดว่าเป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เคยใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ โอ้เราก็ไม่เคยใส่แบบนั้นจริงๆอ่ะ ก็อยากให้แฟนๆเห็นเหมือนกันนะ
อืม เออ
อือหือ
เราเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างกับเซตนี้เออเออ
แต่มีส่วนร่วมเหรอ หนูจิ้มชุดเลย หนูชอบชุดนี้ค่ะ
เอาหนึ่งนี่ <laughs> อ่าฮะ
อย่างเงี้ยเลยแล้วก็บอกว่า
เออ
เออ มีส่วนร่วมอะไรอีกขอคิดก่อนถ่ายนานละ
คอนเซปต์
เลือกไหมเลือกไหมเลือก
เออคอนเซ
คอน
เลือก
ปต์การถ่ายสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เซปต์เอย
จิ้มรูปเองเลยไหมหรือ
ไม่
อ่ะ
เอาเหรอ เอาก็เป็นนางแบบ
อ๋อจิ้มรูปเองจิ้มรูปเอง
รูปทีม
จิ้มรูปเอง
อ๋อ
อ้าวมี
ใช่ใช่ใช่
เลือกช่วยเลือก
อือหือ
อ่ะแล้วชุดก็คือเว้าหลังที่เจเจไม่ชอบใช่ไหม
ชุดว่าหลังใช่
เอาเหรอมีเมมีใช่ไหมคะ
มีในนั้นด้วย
ก็ไม่ค่อยชอบ อะไรนะ ไม่ไม่ชอบนะ แต่ไม่กดไลค์
อ๋อ
เออมีคอมเมนต์ถึงยังไงบ้างคะแบบทำไมไม่กดไลค์
เขาไม่ไม่ไม่มีนะ เห็น เจอตัวจริงก็ไม่เห็นพูดอะไรเลย
อ
อ๋อหรือเขาเก็บ
เก็บอาก
ืม
ไว้ในใจ
เออเขาเก็บอาการแน่เลย
าร อ
เอืออยากอยากถามเขาไหมอยากถามเขาไหมว่าทำไมไม่กดไลค์
ม
ไม่ได้ไม่ได้ถาม ไม่เคยถามเลยอะ
เออ
แต่เขาอาจจะกด love ก็ได้นะ
ไอ
อุ้ย
ฮอปแล้วอ่ะ
เห็นไหมนี่ สาววายตัวจริง
<laughs>
สาววายตัวจริง
เออ
เออ อ่ะแต่ว่าก็
แล้วยังไงคะ photobook จะได้ยังไงกันบ้างถ้าคนสนใจจะได้อุดหนุนกันเมื่อไหร่ยังไง
อุดหนุนกัน
เมื่อไหร่นะคะ
เร็ว
ลืมวันที่สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียช่องสามนะคะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ค่ะ
มีมีแบบไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมคะเซตไหนที่แบบเออเราถ่ายแล้วเออเราชอบจังเลยเออ
เออแบบฉีดยาแฟนๆหน่อย
มันคือรูปหน้าปก
อ๋อ
ใช่
เลยใช่ไหมเลยใช่ไหม
เลย แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไร แฟนๆ น่าจะชอบออมลุคนี้นะลุคอะไรลุคน้องพริกป่นอะไรของเขา
อ่า
เอาผิด
เลยใช่ใช่
<laughs>
คน
ใช่ใช่
ท่าไหนอะคะรูปหน้าปก
เออ
spoil นิดนึง
ลืมค่ะไม่ไม่
ลืม
<laughs>
อยู่นิ่งๆเลย
เออนิ่งๆ
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อยู่
อ๋อ
สวยจัง
นิ่งๆเลย
เออแค่นี้สวย
แค่นิ่งก็สวยแล้ว
เออ
ผลิตออกมาเยอะแม้เพราะว่าแน่นอนแฟนๆต้อง
น่าจะไม่พอ
ไม่พอนะ
จริงเหรอ
อืม
จริง
แม่จีนเอ่ยอะไรเอ่ย
อย่างนี้มันก็จะ limited edition เอาสินะ
เอ
อ่
ใช่ไหมมาล่า
คะ
า
ก็ต้องรีบเนาะ
อ
<laughs> ใช่
พรีเมียมดีใจอ่ะอีกอันนึงค่ะเพิ่ง
ก็ค่ะให้ทุกคนจับจองได้ทันค่ะ
เออ
อ่
เอออ่ะ
อืม
า
เพิ่งกลับจากปารีสนะคะ
เพิ่งกลับจากปารีส
Yeah
เป็นไงบ้างที่นู่น
แฟชั่น
yeah
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
How about it
เออ how about it
Yeah
<laughs> ก็จริงๆ เออดีใจค่ะ ได้ยอด E อะไรนะ E I V
อ่า
อ่า
ใช่ได้
มูลค่าทาง
มูลค่า
มูลค่าทาง
สื่อ
มูลค่าทางสื่อ
สื่ออันดับหนึ่ง
สูงสุดอันดับหนึ่ง
ใช่ดีใจมากเลยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
อืม
ที่แบบช่วยช่วยทำให้มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าไม่มีทุกคนออมก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน
อืม
อือหือ
แสดงว่าเราแบบก็ไม่ได้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะใช่
อันดับหนึ่งนี่คือแบบ สุดๆเลยอ่ะ
เขาให้ลงอะไรก็ลงไปก่อน
<laughs>
อืม
แต่ว่าเราก็สวยแพงอะสิคะสวยแพงของจริง
จริงเหรอ
อ่า
ใช่
ใช่
สาธุ
<laughs> เพราะเพราะหลิงหลิงก็อันดับสองตามตามตามติด
ใช่เจเจก็
ติดกัน
ติดกันมา
สองเออ
เลย
เลย
ใช่ บอกเลย ไปด้วยกันไปได้ไกล
มา อ่า
เออ
เอาพูดถึงความภูมิใจถามอีกเพิ่มเติมอีกนิดนึงมันภูมิใจขนาดไหนคะความเป็นคนไทยเราได้อันดับหนึ่งเลยอ่ะ
ก็ดีใจนะดีใจที่เรามีแฟนๆ
อืม
คอย support เสมอเลยอืม
อืม
อืมเพราะมันกลายเป็นว่าความเราทำให้ความเป็นไทยความเป็นประเทศไทยมันแบบเอาคนทั่วโลกแบบหันมามองหรือรู้จักอะไรแบบเนี้ยค่ะการไปครั้งนี้
จริงๆ ก็แอบเห็นว่าแบบมีหลายๆ คนถามว่าแบบสองคนนี้คือใครเขามาจากไทยแลนด์นี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจนะที่แบบมีคน
คุณนะคุณตา
ใช่คุณหน้าคุณตาถามถึงพวกเราเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมเรามองว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของออมไหมที่แบบเราไต่ขึ้นได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออมว่าก็มองเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำไปพร้อมๆกับคนที่เรารักทุกคนเลยค่ะ
อืม
เออ
หลิงหลิงน่ะเหรอ
หมายถึงเจเจเหรอที่รักอ่ะ
ค่ะ ว่า อืมก็ทั้งหมดทั้งเจเจแล้วก็ทั้งทั้งแฟนๆทั้งทีม
เออ อ่าอ่
อ่
ถ้าไม่มีทีม
า
า
เราก็ไม่สามารถออกมาดูดีนึกออกไหมคะใช
อ่า
อ่านึก่ว่าหนูจะมาบอกรักกันตรงนี้เลยงง
เอ้า
เออพวกพี่ก็ฟังไม่ทันไง
ที่คนนี้เขาเป็นสายวายตั้งแต่ตึกอยู่ที่ตึก
ว้า
ก็อ่อนนิดนึงเออ
ละ
ปารีสปารีสรอบนี้ก็หวานมากเลยนะคะ
ถูก
เห็นไหมหนักกว่าเรา
ปารีสเหรอคะ
ใช่
อีก
ใช่ใช่
ใช่ไหมมี moment เยอะไหมคะ
ก็ได้คือรอบเนี้ยที่แบบมันมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นเพราะว่ามันเหมือนเออเราบินไปแล้วเรามีเวลาแบบเหมือนวันว่างวันครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมีเวลาเดินเล่นมีเวลาช้อปปิ้งด้วยกันมีเวลากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก มันก็เลยกลายเป็นว่าได้อยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
ผัดกันถ่ายรูป สร้าง moment อะไรนะพี่พุดดิ้งกับน้องพริกป่น
พี่พุดดิ้งกับน้องพริกป่น
เออ
ยังไงคะ
แฟนคลับตั้งให้พอดีว่าเอ้ยไม่ใช่แฟนคลับสิ
เออ
พี่หลิงหลิงตั้งให้ออมว่าชื่อน้องพริกป่นใช่ไหม
อืม
มันมาจากอะไรอะ
พี่หลิงหลิงชอบพกพริกป่นอยู่ในกระเป๋า
อ่า
เอา
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้อะสิ
เอา
โอ้ยนั่นน่ะสิ
เอาออมก็อยู่
เขาบอกว่าขาดได้แต่มีก็ดีกว่า
เผ็ด อ่า
เออ
ใช่ส่วนพุดดิ้งนี่แฟนคลับน่าจะตั้งให้เพราะออมไปคอมเมนต์พี่หลิงว่าเป็นอีโมจิพุดดิ้ง
อ่า
อ๋อแสดงว่าออมอยู่ในกระเป๋าพี่หลิงตลอดเลย
ตลอด
ฮะ
เออ
เป็นพริกไง
ก็พกตลอดไง
อ๋อใช่ค่ะ
พกตลอด
ตัวเล็กตัวเล็ก
อืมแสดงว่าเขาก็อยากให้อยู่ติดตัวตลอดอย่างนี้หรือเปล่า
อื ม
ยังไง
ออกไหม
สวยอยู่
นอกจากนี้มีกระทบไหล่คนดังหลายคนด้วยค่ะ พี่มีใครบ้างพี่จีซู
วันนี้เออครั้งเนี้ยที่ไป
พี่จิซูใช่ค่ะสวยมากสวยกันหมดก็แบบเจอเจอหลายท่านมากค่ะแล้วก็น่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลย
อืม
เจอพี่จีซู
มี มีซุปตาจีนด้วย
สวยมากออมก็กรี๊ดอยู่กับพี่หลิงตีลี่เลอ
เออตีลี่เลอปา
อ่า
ปายอย่างเงี้ย พี่หลิงกับฉันก็กรี๊ดกันอยู่สองคนเนาะด้วยความเป็นคนไทยกันอยู่สองคนในงานอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ
อ่า
อ่ะคิดคิดดารา
ใช่
อื
อืม feel คนดังกรี๊ดคนดังอย่างเงี้ยเหรอ
ม
จริงเหรอไม่ใช่
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะคอนเสิร์ตนิดนึงไหมคะ
หึ
ความ
แฟน
คอนเสิร์ต
พร้อม
คอน
แฟนคอน
อ๋อแฟนคอนค่ะกำลังจะเกิดขึ้นวันที่แปดพยนี้นะคะ
เออ ค่ะยังไงคะเตรียมตัว
แปดพฤศจิกายนนี้เตรียมตัวให้ดีนะคะแฟนคอน Her and Hers หลิง On First Fan Con ค่ะที่ Impact Arena เมืองทองธานีฝากด้วยนะคะ
ขึ้น Impact เลยอย่างนี้เตรียมไงคะ
เตรียมเยอะมากก็คือแบบเรามีการซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยเรียนร้องเพลง แล้วก็ออมเริ่มออกกำลังกายแล้วนะทุกคน
อุ้ยดีจัง
เออ
ทำไมอ่ะเตรียม
ไม่เราจะได้มีแรง
พี่
ซ้อม
ไงมีแรง
พี่แจ็คพี่แจ็คเลยบอกว่ายินดีด้วยจ้า
เออ
หนูจะได้มีแรงไง
คือเริ่มเริ่มออกกำลังกายแล้วออมกลัวแบบออมกลัวไปเต้นแล้วแบบเหนื่อย
เออ
อ๋
หอบอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
อ
ก็เริ่มแล้ว
เอออย่างอย่างตอนซ้อมๆอย่างเงี้ยมีอะไรที่หนักใจที่สุดแล้วตอนนี้แบบ
เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
อ่า
นี่
แสดง
ดาราสาวมั่นใจ
อ่
เก่งแล้วนะ
แล้ว
าแสดงว่าแบบ
อ่ะเราเราเราเต้นเก่ง
ก็ไม่
เราโชว์ได้
เรามั่นใจไปก่อนเรามั่นใจ
อ๋อมั่นใจไป
เออ
ไปก่อนใช่ใช่เราเราเราอยากทำให้มันเต็มที่ออกมาในแบบคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของเราอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ตั้งใจทำให้มันเป็นเต็มที่ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าเราจะแบบขาพลิกเอออะไรอย่างเงี้
ก่อน อืม
โอ้ย
ยก็แบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่แล้ว
เออ
เออ
มีอะไรที่ spoil เพิ่มได้บ้าง ที่แฟนๆเจอแล้วแบบว้าวแบบ
เอาที่เราได้
ใครพลาดที่เสียใจอะไรแบบเนี้ย
จริงๆจริงๆเล่าไปแล้วนิดหน่อยก็แบบมี guest ที่แบบ special guest มากๆทั้งของพี่หลิงแล้วก็ของน้องออมเลย
ว้า
อื
ใช่
ว
ม
คือพูดชื่อไปใครๆก็รู้จักแน่นอน
อ๋อ
อ่า
เอ๊ะใคร
ก้อยนฤมล
โอ้
อ๋อ
แรงอ่ะ
อ๋อเหรอ
แรงอ่ะ
แม่ซ้อมเต้นแล้วนะ
โอ้ยมีละครคุณธรรมเหรอคะในใน
ละครคุณธรรม
ในแฟนคอน
ในแฟนคอน
เอออ่ะ
ก้อยนฤมล
เออรับบทเป็น
รับบทเป็นแม่พี่หลิง
เอ้า
แม่อะไรคะ
ทำไมไม่ไม่เป็นเราอ่ะ
แม่ทุกคนเป็นออม
เอออ่ะแต่ว่าสนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนค่ะแฟนคอนหลิงออมนะคะที่อารินอิมแพคอารีนาเมืองทองธานีค่ะ
อันนี้แต่นี่ first time เลยที่ขึ้นพร้อมกัน Impact
เออ จริงๆเคยขึ้น Impact แล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะปีที่แล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนย้ายฮอใช่ไหมมาเป็นความจุหมื่นสอง
เออ
นะใหญ่ขึ้น
คะแนนเห็นไหมล่ะแล้วก็แบบสามารถแบกรับความรักที่แฟนคลับให้ได้มากขึ้น
โอ้ย
อืม
อืม
มีน้ำตาอิมแพกไหมคะรอบนี้
น้ำตา Impact หุยหนูว่ามี
เออ
คือแบบเวลาเราขึ้นงานใหญ่ๆเราจะแบบเหมือนสัมผัสได้ถึง energy ของแฟนคลับที่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มักจะร้องไห้อยู่แล้ว
ที่นั่งหมื่นสองเหรอ
เฮ้ย
จะพอเหรอ
ยิ่งใหญ่โซเอาอะ
จะพอเหรอออม
เฮ้ย ไม่หรอ
ไม่พอ
เพิ่มรอบ
เพิ่มรอบ
ห้อมรอบเลยเหรอคะ ก็ดีค่ะสาธุ
โอ
สิบ้แปดรอบอ๋อ
เอา
แปดรอบ
แต่ก็ก็เป็นโปรเจกต์นี้ก่อนเนาะหลังจากนี้ล่ะค่ะจะมีอะไรหรอถ้าที่เราได้
มีอะไรอัปเดตไหมแฟนๆจะได้ติดตาม
ปลายปีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น
อืม
secret
เป็น Secret ค่ะ
อ๋อเหรอแต่มีแน่นอน
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ายังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามชมเลยนะคะ
อ่า
อ่
โอเค
ขอขออนุญาตถามเรื่องธุรกิจส่วนตัวนิดนึงนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
า
ธุรกิจส่วนตัวเหรอ ตอนนี้คลิปไซเลนชาโก้ใช่ไหม จริงๆมีจะมีเหมือนมีอีกแบรนด์หนึ่งงอกขึ้นมาค่ะ แต่ว่า ทำกับที่บ้านทำกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณพ่อแบบขายได้
ไม่
มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
คุณพ่อหนูทำอะไร
อาหาร
อาหาร
แช่แข็งไม่
วัตถุดิบ ซอสของกิน
ซอส
เครื่องดื่ม
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองติดตามดูกันตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ ใกล้แล้วค่ะใกล้มากๆก็คือชิมชมอะไรได้ได้มาหมดแล้วใช่
อื
อันนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งแล้ว
ม
จริงเหรอสาธุค่ะ
อืมทำหลายอย่าง
ก็ค่อยๆเติบโตกันไปค่ะจริงๆตอนแรกเราก็ไม่ได้มีทีมอะไรเราก็ค่อยๆรวบรวมคนรู้จักแบบเอ้ยมามาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆรวบรวมมากกว่า
อืม
อ่ะอันนี้แฟนๆฝากถามทริปทะเลหนูล่มไหมอ่ะทริปทะเลหนูอ่ะ
อืม เหมือนจะไม่ล่มเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายังไงก็ติดตามชมละกัน
อ่าหรือจะไลฟ์สดให้ดูเหรอ
เออ
โทษนะครับ
อืม
ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะ
อ่ะไม่เอาแค่นี้เลยก็ได้ครับโอเคครับ
อ่า ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ เธอถอยทางนี้หน่อยนึงลูกหน้ามันโอเคสวยตรงนี้ดี